ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับนาคนะคะนาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านนะคะ วันนี้นะคะนาคก็ เอา หวยรัฐบาลไทยนะคะ คือมาลงให้ได้ชมนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ คือเมื่อกี้นี้หน้าก็อัดแล้วนะคะเนาะแต่พอดีมีลูกค้านะคะ คือเขาก็มาถาม เอ่อ หา ร้านที่เขาเคยอยู่ข้างๆร้านนาคนะคะ คือเขาย้ายไปแล้วนะคะเนาะใช่นาค นาคก็เลยอัดใหม่นะคะ อ่าเนี่ยค่ะ งวดนี้นะคะเพื่อนๆพี่ๆอันนี้นะคะ สูตรหนึ่งสองสามสี่ห้าหน้าก็ประมาณนี้ แล้วก็ อ่าเด่นนะคะ ชุดเด่นสรุปจับคู่สิบหน่วยงวดนี้นะคะนาคเด่นไปที่สามที่หนึ่งนะคะแล้วก็ลองหกกับสี่นะคะเพื่อนๆพี่ๆดูนะ แล้วก็เมื่อกี้นี้นาคตัดแล้วเดี๋ยวนาคจะเอาชุดนี้นะคะนาคจะเอาชุดนี้ นาคจะเอาชุดนี้มาตัดให้นะคะชุดนี้เป็นดับสิบหน่วยนะคะเพื่อนๆพี่ๆเป็นดับสิบหน่วยนะคะ ชุดนี้ซึ่งว่าหนึ่งปีนะคะหนึ่งปีนั้นจะหลุดอยู่ประมาณ อ่าสามงวดต่อปีนะคะกะต้นปีกลางปีปลายปีเพราะฉะนั้นแล้วคือ อันเนี้ยของเขามันหลุดแล้วกลางปีนะคะก็คือ เราก็ไม่ต้องไปกังวลนะคะก็คือยังยังยังเดินเดินเดินได้อยู่เนี่ยค่ะเห็นไหมกลางปีพอถึงกลางปีอันนี้เดือนมิถุนายนนะคะเนี่ยของเขามันจะหลุดเลย แล้วมันก็จะเดินเดิน แล้วงวดนี้นาก็คิดว่าน่าจะเดินนะคะเนาะปกติแล้วคือมันหลุดสองรอบแล้วก็คือจะไปอีกรอบนึงก็คือ อ่าปลายปีเพราะฉะนั้นก็คือหลักเลขที่นาควางบล็อกออกมาเนี่ย วางตัวคัดดับออกมาเนี่ยนาคิดว่ามันน่าจะดับอยู่ ดูนะคะห้าเจ็ด ห้าเจ็ดอะดูนะคะห้าเจ็ดมันเป็นเลขดับนะคะเพื่อนๆนี่พี่ น่าคิดว่ามันไม่น่าจะมานะคะเพราะว่าสูตรตามสูตรอันนี้คือสูตรนี้ก็คือสูตรนี้นะ แล้วก็น่าจะมีอีกสูตรหนึ่งนะคะ เจ็ดกับห้าเนี่ย เจ็ดกับห้าเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่สามารถที่จะมา ถ้าเป็นอีกสูตรหนึ่งมันไม่สามารถที่จะมาคู่กันได้แต่ถ้าเป็นอีกสูตรหนึ่งมันก็สามารถที่จะมาคู่กันได้เพราะฉะนั้นคือมันก้ำกึ่งแล้วก็หน้าก็เพิ่งมาเห็นตรงนี้นะคะคือห้าเจ็ดมันเป็นดับคู่ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วคือมันก็ไม่น่าจะ อ่าคู่กันได้เพราะฉะนั้นแล้วคือ ห้าเจ็ดนะมันน่าจะดับสนิทนะคะเนาะห้าเจ็ด เนี่ยเพื่อนๆพี่ลองไปดูนะคะห้าเจ็ด ห้าเจ็ดมันเป็นเลขดับนะคะ ของนาคอะมันมีเลขดับเลขเกิดนะคะ เวลานาคทำเนี่ยคือคือเขาเรียกว่าอะไรหวยดับก็คือหวยดับนะคะ เลขเกิดก็คือเลขเกิดเลขเกิดก็คือเลขที่จะมา เป็นดับก็คือมันเป็นดับชุดก็ดับชุดก็คือตัวนี้ในนี้นะคะจะดับทั้งหมดสิบเอ็ดชุดนะคะแต่ของเขาของเขาจะกลับในตัวนะคะเพื่อนๆพี่ของเขามันจะกลับในตัวนะคะ แล้วถ้าเป็นอีกสูตรหนึ่งของหน้านะคะเจ็ดกับสาม เจ็ดกับสามก็ไม่สามารถที่จะมาคู่กันได้เลยนะคะเพื่อนๆพี่ แต่อีกสูตรหนึ่งก็สามารถที่จะมาคู่กันได้แต่อีกสูตรหนึ่งก็ไม่สามารถที่จะมาคู่กันได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเจ็ดสามสามเจ็ดคือมันก้ำกึ่ง แต่เจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่คือก้ำกึ่งเหมือนกันแต่จริงๆแล้วน่าคิดว่ามันน่าจะตายอ่ะไม่ไม่ไม่น่าจะ ไม่น่าจะเกิดนะคะเลขเลขเลขชุดนี้ แต่หน้าก็มีเลขในใจแล้วค่ะใช่เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆก็ไปดูที่ชุดเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ชุดวัดใจแต่หน้าขอดับชุดนี้ให้ก่อนเนาะใช่คือจะได้ดูไป ไปแบบง่ายๆแล้วก็ไปดูที่ชุดวัดใจเลยชุดวัดใจหน้าก็ทำเสร็จแล้วนะคะชุดวัดใจ ชุดวัดใจของนาคกับเจ็ดห้ามันดับด้วยซ้ำใช่นาคเอาชุดนี้นะคะมาดับ ชุดวัดใจของนาคถามว่าเจ็ดห้ามีไหมมีแต่มันเป็นดับนะคะนาค ขีดขีดทิ้งเลย ไม่เอาเลย แต่ถ้ามันเป็นเลขเด่นของเพื่อนๆพี่ๆก็แล้วแต่นะคะเนาะใช่แต่ส่วนตัวของนาคก็นาคเชื่อ คือสูตรเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าคือลดต้นทุนได้เยอะนะคะเวลานาคไปซื้อลอตเตอรี่อ่ะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยอ่ะนาคถือเล่มนี้ไปเลย เอานาคก็ดูเลยถ้ามันมีเลขอย่างเนี้ยนาคไม่เอาหรอกคือคือวัดใจไปเลยนะคะใช่คือ ถ้าในนี้มันดับอยู่ก็คือทั้งหมดก็คือมันก็อยู่หมดเลขที่เราซื้อมาก็ไม่เสียเปล่านะคะฉลากอ่าลอตเตอรี่อ่ะ และอันนี้นะคะหน้าก็ดับออกแล้วนะคะเนาะเพราะว่าเมื่อกี้หน้าทำไปแล้วเนี่ยค่ะล็อกสามนะคะ ล็อกที่สามหน้าก็ดับออกไปสามเก้ากับสามหก ส่วนล็อกที่หนึ่งหน้าดับออกไปหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งแปด ส่วนล็อกที่หกนะคะ ส่วนล็อกที่หกเนี่ยมันก็คือ หกสามแล้วก็หกหกดับออก ล็อกที่สี่ก็คือสี่แปดกับสี่ห้า เนี่ย คือมันไม่รู้นะอันนี้คือนาคทำตามสูตรนะคะนาคขอยืนไปที่สูตรนะคะ แต่ส่วนอื่นๆคือเอาไว้ทีหลังนะคะส่วนอื่นๆความชอบส่วนตัวเอาไว้ทีหลัง แต่นาคขอยืนไปที่สูตรก่อน แต่จริงๆดับหน้าก็ทำเสร็จแล้วนะคะเนาะแต่ในนี้คือหน้าขอเอาชุดนี้มาดับในนี้ก็พอเนาะแล้วก็ดับเดียว ดับเดียวรอเดี๋ยวไปดูไปดูที่ชุดวัดใจ นาคจะดับคู่ไว้ก่อนแล้วดับเดียวนาคจะมาดับก่อนหวยออกอีกรอบหนึ่ง เนาะ นาคก็ว่าประมาณนั้นแหละ <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ จริงๆแล้วทุกอย่างก็ขอให้ว่ากันไปตามสูตร ขอให้ว่ากันไปตามสูตรนะคะ อีกสูตรหนึ่งเจ็ดกับสามมาคู่กันไม่ได้นะคะแล้วอีกสูตรหนึ่งเจ็ดกับห้าก็มาคู่กันไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วคือนาคก็คิดว่า เจ็ดห้าเนี่ยมันไม่น่าจะเกิดมันน่าจะตายนะคะเด่นของใครมาไม่รู้ นาคคิดว่ามันมันไม่น่าจะมาหรอกเพราะว่าถ้าในนี้ดับมันน่าจะดับ อืม ก็ประมาณนี้นะคะเนาะเพื่อนๆพี่ๆ อันนี้นาคก็ดับแต่ดับเดียวนะคะดับเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดับในชุดวัดใจ ชุดวัดใจก็ ถ้าชุดแรกนาคจะยังจะไม่ดับ ไม่ดับเดี่ยวนะคะนาคจะไปดับเดี่ยวก็ตอน ก่อนหวยออก เนาะ ถ้ายังไงนะคะก็คลิปนี้วิดีโอนี้นะคะนาคก็เอา อ่าชุดเด่นสรุปล่างจับคู่สิบหน่วยนะคะคือมาลงให้ได้ชมนะคะเนาะแล้วก็ อ้าวอันนี้ลืม อันนี้หกกับสี่นะคะลอง อันนี้เด่นสามกับหนึ่ง จริงๆแล้ว เลขของนาคนี่คือมันแหวกแนวมากเลยนะเนี่ยงวดเนี้ย <laughs> นาคทำเสร็จนะคะนาคจะมานั่งขำตัวเองถึงมันใช่หรือเปล่า <laughs> คือถามว่า มันยังไงอะนาคก็บอกไม่ถูกนะคะ อืม ไม่รู้อะนาคนาคเอาเด่นเอาเด่นตามนี้แล้วกัน นาคคิดว่ามันมันน่าจะอยู่มันน่าจะ สูตรนี้นะคะสูตรนี้มันเดินมาห้างวดแล้วสูตรนี้ก็เดินมาประมาณ ประมาณกี่งวด สูตรนี้เดินมาสูตรนี้เดินเจ็ดงวด สูตรนี้เดินเจ็ดงวดนะคะ สูตรนี้เดินมาห้างวดแล้วอ่ะก็ลองดูว่ามันจะอยู่หรือมันไม่อยู่แค่นั้น แต่จริงๆแล้วนะคะเลข ถ้าตรงนี้มันไม่ได้ อืม จริงๆอ่ะเลขอยู่ในใจของนาคอะมีแค่ชุดเดียวนะคะ เลขอยู่ในใจของนาคมีชุดเดียวนะคะแต่นาคยังไม่พูดนะคะคือเดี๋ยวนาค ขอทำตามสูตรไปก่อนนะคะเนาะ <laughs> เดี๋ยวนาคทำชุดนี้เสร็จแล้วก็ไปทำชุดวัดใจ แล้วก็ตัดดับตัดอะไรเสร็จแล้วก็เดี๋ยวนู่นเนี่ยใกล้ๆหวยออกเดี๋ยวเราก็มาพูดคุยกันก่อนหวยออกเนาะ ไม่รู้นะเนี่ยนาคนั่งดูหลายรอบแล้วเนี่ยแล้วก็ถ้าเป็นสูตรนี้เนี่ยถ้าเป็นสูตรนี้ ถามว่าเจ็ดกับห้า เจ็ดกับห้ามันมาคู่กันได้ไหม มันเป็นก้ำกึ่งนะคะเพื่อนๆพี่ๆแต่นาคคิดว่าไม่น่าจะมาคู่กันเจ็ดกับห้า นาคขอยืนไปที่สูตร แต่อย่างอื่นยังไม่ออกความคิดเห็นนะคะ <laughs> ถ้ายังไงนะคะคลิปนี้เนาะนาคก็มาตัดดับ แล้วก็เอาเด่นมาให้ดูนะคะคือนาคทำได้แค่นี้นะคะเนาะทุกอย่างว่ากันไปตามสูตรนะคะเพื่อนๆพี่ๆทุกอย่างก็ว่ากันไปตามสูตรจะเข้าจะหลุดก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะถ้ายังไงนะคะคลิปวิดีโอนี้นะคะนาคก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะคือกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นแรงใจแล้วก็ อ่านาคก็ฝากเพจนะคะในเพจในเฟซก็มีสินค้าที่ร้านลงแล้วก็ช่อง YouTube ของนาคนะคะก็จะมีเป็นพระเครื่องแล้วก็จะมีสินค้าอยู่ที่ร้านลงนะคะเนาะถ้ายังไงคลิปนี้นาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะอันนี้คืองวดวันที่อ่า อะไรสิบหกนะคะเพื่อนๆพี่นาคลืมเขียน สิบหกกรกฎาคมหกสี่นะคะเพื่อนๆพี่นี่ค่ะถ้ายังไงนะคะก็คลิปนี้สวัสดีนะคะ เอาตามสูตรนะคะเพื่อนๆพี่